เนี่ยลูกอองนะครับนี่ก็ลูกเกิดน้อยเนาะ
บาขานอีกตัวหนึ่ง
บาคานอันนี้บาที่เท่าไหร่เนี่ย
สามไฟยังไม่แพ้ครับบาขานครับบาบาลองบาลองครับ
บาบาร้องอ่ะพูดง่ายเนาะ เนี่ยบาร้องนะครับสามไฟไม่เคยแพ้เลยนะครับเนี่ย เนี่ยโอ้โหนี่ก็ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย เนี่ยแม่เขาอยู่ในฝูงไหม
ในฟุ้งครับ
เนี่ยแม่เขาอยู่ในฝูงนะครับเนี่ย อืมเคยลองบานอกบาอะไรไหม
เคยได้หลานสองครับ
ตานซ้อมนะ
แต่ฤดูกาลนี้ต้องโดนหน่อยบ้านนอก
โดนหน่อยเพราะว่ามันหน้านะครับหน้ามากนะเมื่อกี้ที่นั่งอยู่ นั่งคุยกันมองมาไม่ชัดเท่าไหร่นะครับพอมาดูตัวจริงแล้วโอ้โหหน้าลองมากบานอกเนี่ยหน้าลอง เออนะครับลูกลูก
แต่ตัวพี่เขาเก่งบ้านนอก
ลูกพี่ใช่ไหม
ตัวพี่เขา
ตัวพี่เขาใช่ไหม
ครับ
พี่เขาชื่ออะไรพี่เขา
พี่เขาเชื่อไอ้ขวาง
ไอ้ฟางอยู่ที่ไหนตัวนี้
นำโจร
โอ้เก่งเลยใช่ไหม
เก่งครับ
เออ ขายไปนานยัง พี่เขา
รุ่นรุ่นเล็กๆเพิ่งตีกระโปรงมา
รุ่นเล็กใช่ไหมอ๋อวัววัวซ้อมอ่ะ
วัวสอง
อืมอืมอืมเนี่ยนะเนี่ย น่าติดตามนะครับน่าติดตามน่าติดตาม บาลอ